แล้วก็มาถึงคู่ชิงชนะเลิศที่ผู้คนรอคอยกันบรรหารแจ่มใส จากสุพรรณบุรีส่งเข้าประกวดครับนี่แหละครับผู้เล่นมีทั้งธวัฒน์อุดรเสกสรรดิเรกอนุรักษ์ มีสมเกียรติสัตบุตรหมายเลข 9ครับน่าจับตามอง มีชนะยอดปรางเป็น โค้ช มีเชิดศักดิ์สุภโสพลเป็นผู้จัดการทีมส่วนเทพศิรินทร์ทวีวัฒน์เบญจมาศวีรพงษ์เรืองบุญวันลบเหมือนใจงามรักชาติโพล้อมปรัชญาโทเขียวจักริด แล้วก็ มีสมภพสุขสมบัติอดีตนักเตะทีมชาติไทยเป็นผู้ฝึกสอนมีประชาปฏิสัมพิธาเป็นผู้จัดการทีม เทพศิรินทร์จะบุกจากขวาไปซ้ายในชุดสีเขียว ผู้นี้ตามฝีมือตาม กระดูกตามชั่วโมงบินแล้วก็เขาบอกว่าเทพศิรินทร์นั้นเป็นต่อบรรหารแจ่มใส แต่อย่าดูถูกครับบรรหารแจ่มใสนี่ไม่แน่จริงไม่มาจากสุพรรณ <laughs> ลูกนี้ เทพศิรินทร์พยายามจะตอร์ปิโดบก พุ่งมงนะครับแต่ว่ายังไม่เข้าเป้า ในช่วงครึ่งเวลาแรกนี่ก็ปรากฏว่าเทพศิรินทร์นำไป1-0จากเจ้ากาวรวุฒิ วังสวัสดิ์คนนี้แหละครับซึ่งยิงประตูเป็นมา ของกล้วยๆเหลือเกินนี่รุ่นพี่ก็มาเชียร์กันเยอะเทพศิรินทร์นี่ดีอย่างนะครับเวลาไปแข่งขันที่ไหนนี่รุ่นพี่จะมาเชียร์กัน ไม่ว่าจะเป็นสนามศุภชลาศัยหรือราชมังคลา นี่วรวุฒิมง ข้ามศีรษะของธวัชยอดปรางเข้าไปตรงตาข่ายครับนำไป1-0โอ้ยลูกนี้ฟาวครับ ปัญญาโยนเข้าไป แล้วก็มีคนเติมตลอดเทพศิรินทร์ไม่ขาดแคลนนี่นะครับเติมตลอดแล้วก็ยิงฉลับลูกนี้ โชคยังเข้าข้าง ได้ลูกเตะมุมครับโอ้แล้วก็ปรากฏว่าโชคช่วยอีกครั้งหนึ่งครับเตะไปหน้าประตูกองหลังของ บรรหารแจ่มใสหนึ่งนั้นเตะสกัดพลาด ผู้รักษาประตูก็ไม่คิดว่าจะพลาดก็เลยลูกหลุดเข้าไปตรงตาข่ายดูภาพช้าๆนี่แหละครับก็ทำให้เทพศิรินทร์นั้นนำห่างไปเป็น2-0เราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวชมกันต่อครับ
โอวันติน
เรากลับมาชมการแข่งขันฟุตบอล Ovaltine Power Cup ครั้งที่1กันต่อที่สนามศุภชลาศัยเสื้อสีเหลืองชุดสีเหลืองนั่นก็คือบรรหารแจ่มใสจากสุพรรณบุรีครับเจอกับเทพศิรินทร์และเหตุการณ์ในครึ่งเวลาแรกตอนนี้ทีมเทพศิรินทร์ลูกแม่รำเพยก็นำไป2-0จากหมายเลข10คนเดียวครับวรวุฒิ วังสวัสดิ์ บรรหารแจ่มใสได้ลูกกินเปล่ามากแต่ว่าไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับทวีวัฒน์เบญจมาศ นี่ครับการฟาวลักษณะแบบนี้อันตราย บรรหารแจ่มใสพยายามจะเลาะออกด้านข้างซึ่งสนามแฉะๆอย่างนี้ด้านข้างไม่ค่อยจะแฉะเท่าไหร่ ก็ถูกเทพศิรินทร์สกัดไปแล้วก็ได้เตะกินเปล่าอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ จากหมายเลข7ของบรรหารแจ่มใสอนุรักษ์สรหงโยนเข้าไป ทวีวัฒน์เบญจมาศ อาศัยความสูงความยาวออกมาตัดลูกได้ดีทีเดียวลูกนี้ฟาว เราให้เห็นภาพช้าๆครับ โยนเข้าไปอีกครั้งหนึ่งบรรหารแจ่มใสแล้วมงไปถูกพุงครับเตะสกัดออกมาจนได้ เทพศิรินทร์ กลายเป็นว่าตอนนี้บรรหารแจ่มใส ถึงจะถูกนำไป 2-0 แต่ยังไม่ถอดใจจ่ายบอลกันไปเรื่อยๆตามสไตล์ครับ สไตล์ของชนะยอดปลางแล้วก็พักด้วยอกตามมา ยิงมุมแคบไม่มีมุมพอครับยิงออกหลังไป นี่ดาราสำคัญของทีมคนหนึ่งหมายเลข9สมเกียรติสัตบุตรในรอบรองยิงคนเดียวมา2ประตู อนุรักษ์สรหงษ์เตะซ้ายก้อยผ่านไปหน้าประตูเทพศิรินทร์มงสกัดออกมายังไปเข้าทางของบรรหารลุยเข้าไปในเขตโทษอีซ้ายข้างเดียวโยนข้ามคานไปอีก นี่แหละครับเลขหมายเลข15มารุตดอกมะลิป่าดอดขึ้นมา ตอนนี้ เทพศิรินทร์นั้นพยายามที่จะ ตั้งรับถ้าเป็นส่วนใหญ่นานๆจะบุกมาทีหนึ่งลูกนี้วรวุฒิก็เกือบจะทำประตูที่3ให้ตัวเองได้แต่ว่าไม่เข้ากรอบครับยิงไม่เน้น จังหวะมันลื่น กัปตันทีม มีสิทธิ์ที่จะคู่ตำแหน่งดาวซันโวเหมือนกัน โอ้ยลูกนี้สไลด์ไปเจอ ที่กั้นขอบสนามครับไม่เป็นไร เทพศิรินทร์บุกขึ้นมา โดยรักชาติทำชิ่งกับเพื่อนผ่านไปเส้นหลังแล้วก็ตักเข้ามาไม่พ้นครับถูกสกัดไปได้ ธีรพงษ์สว่างศรี ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือเปล่าครับยกมือขึ้นมา ขอเตะแบบนี้เข้าไปลูกแล้วนะครับ โยนเข้ามาตอนนี้โยนเข้าไปอีกแล้วครับโอ้โห3-0จากลูกโหม่งนี่ครับหมายเลข15ธวัชชัยทองหวด โอ้โหสะใจกองเชียร์ แต่โยนได้สวยจริงๆนะครับน้ำหนักทิศทางใช้ได้เพื่อนมาจุดนัดพบพอดี ธวัชยอดปรางพยายามจะลอยมาสกัดแต่ก็ไม่พ้น นี่สกอร์เท่ากับฝรั่งเศสนำบราซิลในนัดชิงชนะเลิศบอลโลกแล้วนะครับ 3-0 แต่เทพศิรินทร์นี่ไม่ใช่ฝรั่งเศสครับยังจะเอาต่อ บรรหารแจ่มใสพยายามจะใช้ลูกโด่งมงมาสู้เหมือนกัน สู้ไม่ สู้ยับตานะครับทีมของบรรหารแจ่มใส โดยอาศัยหมายเลข 7อนุรักษ์ซึ่งโยนดีคล้ายๆเบคแฮมนี่ไม่ใช่สไลด์ครับลื่น <laughs> ไม่ใช่ว่านำไป 3-0 แล้วโชว์ลีลาเปล่าครับลื่นวันนั้นสนามค่อนข้างจะแฉะ เจ้าลีโอมาครับลีโอ มาลุยประเทศไทย โอ้เทพศิรินทร์ เล่น หลบไปยิงมาลูกนี้เกือบไปครับช้าไปนิดหนึ่งต้องชมธวัชชัยต้องชมนี่เลยครับมารุตเข้ามาช่วยสกัด ปัญหาของกองหลังบรรหารแจ่มใสยังมีกับลูกโด่งครับ เวลาที่คู่ต่อสู้บอมมานั้นป้องกันลำบาก ไปอีกแล้ววรวุฒิ โยนไปให้เพื่อน มาจักรยานไม่ถนัด ฝากบอล ลองยิง โอ้ยโดนกันครับ เห็นไหมฮะเทพศิรินนี่ ถึงลูกถึงคนถึงกันตลอดครับช่องว่างไม่ค่อยมี เขาเรียกว่าแก๊ปไม่ค่อยมีต้องชมสมภพสุขสมบัติ โค้ชของ อดีตนักเตะราชประชาไปเยอรมันมาแล้วลูกนี้ น่า ลื่นเสียหลักครับ <laughs> จากเขาละวรวุฒิ วังสวัสดิ์
ผู้ที่ทำประตูที่ 4 ให้กับโรงเรียนเทพศิรินทร์ได้แก่หมายเลข
มาถ้าเป็น อังกฤษนี่อาจจะถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติเลยนะ
10วรวุฒิวังสวัสดิ์
ของเรานี่เผอิญโค้ชทีมชาติไม่ได้มาดู โอ้โหยิงลูกนี้ครับวรวุฒิ วังสวัสดิ์ต้องไปขอบคุณสนามสุขครับที่ทำให้ประตูรื่น <laughs> เข้าไปได้อย่างงดงาม4-0นัดชิงบอกแล้วเทพศิรินทร์ไม่ใช่ฝรั่งเศสครับยังไม่พอ บรรหารยังไม่ละความพยายาม สมเกียรติสัตบุตรตัวใหญ่ทีเดียวครับเด็กคนนี้ จำชื่อเอาไว้ให้ดีครับสมเกียรติสัตบุตร ตัวใหญ่รูปร่างใช้ได้ทีเดียวอาจจะโด่งดัง เหมือนกับ ประเสริฐช้างมูลครับอดีตนักเตะสุพรรณบุรีซึ่งเคยช่วยให้ไทยได้ที่4เอเชียนเกมที่จีนมาแล้ว ลุยเข้าไปแล้วก็ตามยิงนี่แหละครับโอ้โหเข้าไปจนได้ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับเป็นสมเกียรติสัตบุตรยิงตีตื้นให้
ผู้ที่ทำประตูให้กับโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาได้แก่หมายเลข9สมเจตสัตบุตร
บรรหารแจ่มใสไล่มาครับเป็น 1-4 สมเกียรติสัตบุตรนี่ผู้รักษาประตู ทวีวัฒน์นั้นรับกระชอกมาห้ามกระชอกครับ เจอซ้ำ4-1เทพศิรินทร์เหมือนว่าจะเพลาๆเกมแล้วนะครับแต่ก็อาศัยจังหวะ บุกตอบโต้ counter attack กลับไป บรรหารพยายามจะ bomb ดูลูกนี้อีกครั้งหนึ่ง ไม่ครับไม่พ้น บรรหารให้กองหลังลุยขึ้นมาเลยแล้วก็โดนขวางครับฟาวล์โดนเตะยัดเข้าไปทีไม่เจตนาลูกนี้มา กรรมการเรียกมาเลย หมายเลขเท่าไหร่ครับ ไม่ต้องมาจับมือใบเหลืองครับหมายเลข6ครับเทพศิรินทร์ ปรัชญาโคเขียว แต่หลังจากนั้นบรรหารแจ่มใสก็มายิงลูกยิงเปล่าไม่เกิดมรรคผลอะไร ผู้รักษาประตูเตะลูกนี้ก็ พร้อมกับเสียงนกหวีดเป่ายาของกรรมการ หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกเทพศิรินทร์นำไปห่าง4-1และนี่ก็คือบรรยากาศในช่วงของการพักครึ่งเวลา ศิษย์เก่าของเทพศิรินทร์ครับเอาธงผืนใหญ่ทีเดียวมากระตุ้นน้องๆให้ยิงอีกหน่อยมา ยิงให้มันครับสมกับที่เข้ามาเชียร์มาดูฟรีกันหน่อย <laughs> น้องๆก็มาเอาใจรุ่นพี่แต่บอมยาวเข้ามาเลยบรรหารแจ่มใสนั้นกองเชียร์ก็ขนกันมาเยอะนะครับ เชียร์อาจจะเสียงเหน่อไปนิดนึงแต่ฟังกันรู้เรื่อง <laughs> ลูกนี้ฝ่าครับดึงเลยมันลื่นครับผมจะล้มผู้ตัดสินวิ่งมาไม่วิ่งเปล่าครับ มีใบเหลืองมาแจกด้วย รู้สึกว่าจะเป็นสุริยันเย็นใจ บรรหารบอมแล้วครับ โค้ชชนะยอดฟางบอกว่า แพ้11กับตามมาเป็น 4-5 ครับก็ต้องบอมอย่างนี้ครับมีค่าเท่ากันแพ้เท่าไหร่ก็มา แต่ถ้าโยนไปได้ผลก็มีสิทธิ์ที่จะลืมตาอ้าปากโยนอีกแล้วจากซ้ายไปขวามง แต่ว่าลูกนี้ข้ามคาน เวฟมาแล้วครับ กองเชียร์ อยากจะเห็นการยิงประตูอีกนี่ครึ่งเวลาหลังแล้วครับเทพศิรินทร์พยายามจะบุกขึ้นไป แต่ก็บุกแบบถนอมตัวยังมี รายการอีกหลายรายการครับตลอดปีซึ่งเด็กๆเหล่านี้จะต้องโชว์ความสามารถก่อนที่จะมีธงติดหน้าอกโดยเฉพาะหมายเลข10คนนี้วรวุฒิ วังสวัสดิ์ครับ ฝากชื่อไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของโค้ชทีมชาติได้เลยครับมีลีลาน่ากลัวทีเดียวและลูกนี้ครับลุยไปจากสนามถูกสกัดโอ้โห มาหันไปมองกรรมการ พานุพันธ์จินดาพรามครับ จะขอดังซะหน่อยไป professional foul ตั้งใจฟาวแบบนี้ก็ใบแดงแล้วครับไล่ออกจากสนามไป น่าเสียดายครับตอนนี้หมายเลข2ของบรรหารแจ่มใสอุดรแก้วกุศล โชคร้ายได้ใบแดงแต่โชคดีครับได้อาบน้ำก่อน เทพศิรินทร์ได้ยิงเข้าไปเลยครับโอ้โห เอาละครับมาโอ้โหเจ้าเก่าอีกแล้ววรวุฒิ วังสวัสดิ์ ดูนะครับวิ่งหลอกคนหนึ่งและแกก็กดด้วยซ้ายก้อยครับอย่างนี้ซ้ายก้อยเข้า เบียดเสาแรกเข้าไปเลย ไปเป็น5-1นี่ บรรหารเดินขอตกแล้วแบบว่ามา วันนี้บอลไม่มันครับ <laughs> บอกว่าบอลไม่มันอีกลูกหนึ่งไหมมาเบาไปครับ เทพศิรินทร์นี่ในอดีตก็มีนันทพลงูบุตรตนนะครับกองหน้าดังๆ